五个字成语 สำนวนห้าอักขระ 五个字成语 สำนวนห้าอักขระ 人生如朝露 ชีวิตคนเปรียบเหมือนน้ำค้างยามเช้า 人生如朝露 ชีวิตคนเปรียบเหมือนน้ำค้างยามเช้า 朝露早晨的露水比喻存在的时间短。朝露หมายถึงน้ำค้างยามเช้า มีการดำรงอยู่ได้เพียงในช่วงสั้นๆ 朝露早晨的露水比喻存在的时间短。朝露หมายถึงน้ำค้างยามเช้า มีการดำรงอยู่ได้เพียงในช่วงสั้นๆ 比喻人生短促 อุปมาชีวิตคนนั้นสั้นนัก 比喻人生短促 อุปมาชีวิตคนนั้นสั้นนัก แม้ว่าคนเราจะมีอายุยืนยาวขึ้นเป็นร้อยปี แต่คุณควรที่จะเข้าใจความจริงที่ว่า ชีวิตก็เหมือนน้ำค้างยามเช้า พอสายหน่อยก็จะหายไป 100 ปีที่ผ่านมาก็เปรียบเหมือนความฝันที่เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน ชีวิตก็เหมือนน้ำค้างยามเช้า ทำไมไม่ยึดติดกับความสุขในปัจจุบัน เพราะปัจจุบันคือความจริง ขณะที่เราตื่น คนเราจึงไม่ควรไล่ล่าอดีต และไขว่คว้าหาอนาคต เพราะปัจจุบันต่างหาก คือสิ่งที่เราสามารถจับต้องได้ 人生如朝露，去日苦多雨。ชีวิตเปรียบเหมือนน้ำค้างยามเช้า แม้จะทุกข์ยากแสนเข็ญ ก็ยากที่จะจากมันไป เป็นคำพูดของตงฟางปุ๊กพ่ายในหนังกระบี่ไร้เทียมทาน ยิ้มเย้ยยุทธจักร นี่เป็นความจริงที่ว่า คนเราแม้จะทุกข์ยากแสนเข็ญ ก็ยังอยากที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป ถ้าท่านชอบ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ